โห สุดยอดเลย ไข่แมงดาครับผม ไข่เต่านะครับผมนี่
ไข่แมงดาเลยครับ
โอ้ นี่ไข่แมงดาครับผมนี่ นี่ครับ แมงดากับไข่ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับเฮา มวลกลุ่มนครขามครับผม นี่ ตอนนี้อยู่บรรยากาศข้างหลังครับ เป็นทุ่งนาครับผม เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาแก่แยงครับผม มาลุ้นกันครับว่าสิได้น้อยได้หลาย แต่ว่านี่เดี๋ยวให้เบิ่งครับ บรรยากาศทุ่งนาครับ แบบสวยงามเลยครับ บรรยากาศแบบบ้านผมครับ เนี่ย เบิ่งกันเลยครับ นี่นะครับผม ข้าวกำลังป่งแบบ โอ้โห แบบกำลังเขียวงามเลยครับนี่ ฝนตกสองสามมื้อติดกันครับ แบบตอนแรกก็นึกว่าแต่ข้าวสิตายแล้ว ดีแน่ว่าฟื้นขึ้นมาครับผม โชคดีมากครับ เป็นความโชคดีของชาวนาครับผม ฝนฟ้าดีครับ ช่วงหลัง สวยงามนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งแก่แยงนะครับผม บัดนี้ ครับผม ขออนุญาตตัดมาทางนี้เลยครับ นี่แก่แยงนะครับผม ลากแยงนะครับ สองคน พิเชษครับ บ่าวต้นครับ บ่าวต้นมือเบสครับ นี่ นี่ครับ มากับบ่าวหลีครับ คนถือคุครับผมนี่ รูปหล่อ รูปหล่อประจำทีมงาน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ เรารู้สึกว่าผักตบนี่หลายคัก <laughs> ผักตบหลายอย่างเงี้ยวะ หนักแล้ว <laughs> หนักแล้วเฮ้ยนี่
เทออกนี่
ให้ยกนี่หนักแล้ว ไปให้ไปลุ้นกันครับ จักได้บ่ได้เบิ่งเด้อนี่ โอ้โห ผักตบเพียบเลย ติดบ่เนาะ ป่า เบิ่งครับ ผักตบล้วนๆครับ
บิน
ฮวกเนาะกู
นี่อยู่ปะ
โอ้ แมงตับเต่าอยู่นี่ ตับเต่า นี่ครับ
ปลาขอหลายอยู่
นี่ครับ แมงตับเต่าครับ ปุ่น ตกไปแล้ว จักได้บ่ได้
What are you here?
โอ้ ลูก เป็นลูกปลาครับ โอ้ ตั้งเยอะกับหลายครับ ครับผม มา นี่แหละครับ โอ้ เพิ่นว่าเพิ่นได้แมงดาครับผม เดี๋ยวเบิ่งกันเลย ผม โอ้ แมงดาอีหลีครับ
ไปดู เอาไข่มาวะ
ไข่มานำ ไข่มานำ มีไข่บ่
ผมไข่แมงดาเลยครับเด้อนี่
โอ้ ไข่แมงดา
เดี๋ยวพี่โชว์ พี่โชว์
ปาดเด้อ โอ้โห สุดยอดเลย ไข่แมงดาครับผม
มาค้างออกเนาะ
ได้แมงดา หอมบ่ หอมอยู่ นี่ครับ แมงดาครับผม ไข่แมงดา นี่ไข่ครับนี่ ไข่แมงดาครับ โอ้โห โอเคเลย ไปครับ ไปเบิ่งกัน เดี๋ยวเราได้หลายบ่กันครับ <laughs> แต่พอหมกก็โอเคแล้วนี่ โอ้ <laughs> หนังหยาเลยดิ หนังเหยื่อเพียบ บ่ต้องห่วง เป๊ะๆ เอาไม้นั่นออกเลย ไม้ ลองต่อเด้อ
ยกเลย ยกเลย ขามันเลยละ ขี้โพดเลย
อุ้ย มันติดนี่บ่เมื่อกี้ เออ ยังนะเมื่อกี้นะ พุดๆ อยู่เมื่อกี้ มาเบิ่งกันครับ ว่าได้บ่ แมงดาอีกบ่ แมงดาอีกแล้วครับ ตัวหนึ่งครับ ใส่ นี่ แมงดาครับ ได้มาแล้ว นี่ครับ แมงดาครับผม นี่ครับ
แต่ผมมันแมงดาเด้อ
โอเค แมงดาครับผม เขียด เขียด ได้เขียดอยู่นี่ เขียดอะ เขียด
แต่มันหก
เขียดจะหน้า เออ เขียดหก นี่เลย เกกลับไปกลับมาแล้วก็แฟนออกพอดี เดี๋ยวขออนุญาตไปไว้ครับ ครับ เบิ่งกันครับ วันนี้เนาะได้หลาย แต่ฮู้แต่ว่าเมื่อกี้นี่ได้แมงดาสองตัวแล้วครับ
ยังเหยื่ออะไร
<laughs> นั่งเหยื่อเพียบ บ่ต้องห่วงเลย ได้ลูกอ๊อดบ่ล่ะ นี่ฮวกบ่
มันลุกมาคืนแล้ว
แซวผู้สาวครับเมื่อกี้ครับ
โคตรใส่น้ำเลยมา <laughs> สิลุงสีได้กันในน้ำไปจะได้
ลูกฮวก ลูกฮวก กะปูน้อยก็มีเห็นเนาะ โอ้ กะปูน้อย ไปเบิ่งไกลๆ ครับ ลูกอ๊อดครับ ลูกอ๊อด
สีมันก่อนขึ้นกุ้ง
นี่นะครับ ห่อหมกไปฝากป้าครับผม
กบเบิ่งแลเต็มเลย
ครับผมนี่เป็นจุดที่3ครับนี่
ยังไปอีกยังไปอีกยัง
จุดที่3ครับ โอ้แต่ว่าบรรยากาศดีอยู่ดอกแต่ก็ร้อนอยู่จักหน่อย ไปเบิ่งไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวได้หลาย <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เอามาเกยแยงเด้อมื้อนี้ เบิ่งกัน
เต็มเลยวะ นี่ปุ้ย
โอ้คือ แค่นี้ โอ้เต็มนะ
ยังเงือ
<laughs> อ่ะไป
เต็มเลย
ไป
มันเขียดได้ยังเหงือ
แกก็ไปอีกจักรอบว่าซั่น
ขึ้นมา ขี่ไปเรื่อยๆพุ่นละ
โอ้ยเขาแกไปแล้วเนาะเหือเนาะแต่ก็ได้อยู่นิดหน่อยครับผม บ่หลายครับแยงนี่
เขาก็กระมุนอยู่ครับ สุดยอด
โอเคถือว่าผ่านครับแยงนี่ ไปเบิ่งแยงต่อไปครับบัดนี้
เห็นบ่
ครับผมตอนนี้ก็บรรยากาศข้างทางเลยครับนี่ครับ <laughs> แกกันอยู่ข้างทางเลยครับนี่ โอ้ มีรถผ่านตลอดครับช่วงนี้พุ่นนะ ครับเดี๋ยวเบิ่งกันไปครับผม ข้างทางเลย เป็นตาไดบ่เนาะโอ้โอ้โอ้อะละ
ยกยกยก คือดอกกวน
มีตัวเดียว
ห่วงใหญ่ครับ
แมงดาน้อย
เอ้ยมึงได้หน่อยเก็บมา ฟาวครับ
แมงหัวคุย
พื้นที่ยังไงฟาวครับ บอกเลย ครับ หม่องที่สองครับนี่ หม่องนี้ฟาวครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง อุ่นลึกแฮงนะทุกคนนะ ไปเบิ่งกันครับ อุ่นลึกแฮง โอ้ บ่คือ บ่คือ ก็ลึกแบบนี้บ่คือครับ ขึ้นซะละ
สงสัยถืกปลาค่อใหญ่ของตึง
เออ มาเบิ่ง มาเบิ่ง
ใหญ่อยู่ ฮวกใหญ่อยู่ เห็นแต่ว่าฮวกตัวใหญ่อยู่เลย
ฮวกใหญ่ ฮวกใหญ่ครับ ได้ฮวกใหญ่
นี่ตัวใหญ่ๆ
เบิ่งฮวกขี้ขางเลยครับ
อันนี้
นี่เนาะ
กบ นี่กบ กบ อ๊อด ลูกอ๊อด อ๊อด อันนี้ขี้เข็บน้ำบ่ นี่ขี้เข็บน้ำ
โอ้ ขี้ข้างขาบ่
ลงอีกบ่ ลงอีกบ่
ลูกปุ๋ย
ครับผม เห็นฮวกใหญ่ครับ เพิ่นว่ายังสู้อยู่ เห็นฮวกใหญ่เพิ่นว่าสู้ต่อเพิ่นนะ ถ้าสู้ต่อก็จัดไปเลยครับ ได้ฮวกใหญ่ครับ แต่ว่าลึกแน่ครับนี่ แต่ว่าลึกครับผมบอกเลย แต่ว่าฮวกนี่โตใหญ่ครับ
สาหัส
ลุ้นกันครับ มาลุ้นกัน
มื้อนี้สาหัสเดอะซีรีส์ครับ
คือว่าแมงตับเต่า
นี่ดิ
นี่พอด
อยู่เหี่ยวครับ
นี่ครับ ถือว่าใหญ่อยู่ครับนี่ มันแมงหยังวะนี่วะ ดำอะ พอแล้วบ่นี่
พอตัวมันสิแก่บ่
ครับ เดี๋ยวสำหรับหม่องนี้ก็คงสิเอาไว้ส่ำนี้ครับ บ่เวิร์กครับ ฮวกใหญ่แต่ว่าได้น้อยครับ <laughs> ฮวกใหญ่แต่ว่าน้อยๆ
ไปบ่อใหม่ครับ
บีบแตรใส่ฮะ ได้อยู่ได้อยู่เนาะ บอกเขาได้ ได้อยู่ โอเคครับ เดี๋ยวสิกลับทางเก่าแล้วครับบัดนี้ ครับผม ตอนนี้มาต่อครับ อยู่ห้วยไกลบ้านครับบัดนี้ หม่องอื่นบ่เวิร์กครับ ลองมาลุ้นต่อรอบนี้ครับผม ครับผม มาลุ้นกันครับ แยงนี่
นี่ขี้หมู
เบิ่งก่อน ได้หลายได้น้อย ต้อมใส่กันเหรอบัดนี้
นี่ครับ
ปูกระปู ปู โอ้ เต่าเลยนี่ ได้เต่านะครับผมนี่ เต่านะครับ เอาลงไปผักบุ้งสิเบิดบ่วะ ช่างมันเนาะ กินไปกินไป เดี๋ยวไปปล่อยเองดอก
อ้าว หลุดออกเฉยว่ะ
เต่าครับ
ไอ้ปลาค่อครับ ปลาค่อ
ฮวกกะโตใหญ่อยู่ฮวก
ฮวกของคุย เมื่อยเลยครับ
อันนี้คือไข่นี่นะครับนี่
เกียงขาด
เขียดตะปาด
เขียดตะปาดนะครับด้วยนี่ สิปล่อยเขาไว้
ขาดหัววะเนี่ย
ปลาค่อครับ
มันต้องแยงเขียว
ครับ เดี๋ยวมาลุ้นแยงต่อไปครับ เป็นตาคือบ่เนาะ เบิ่งกันไปครับ น้องละ คูมาเร็ว คู คู
มาดีกว่า
ครับ ตัวใหญ่อยู่นี่ครับ
นี่สิพามาเบิ่งไข่แมงดา วิธีการเอาไข่แมงดาเป็นยังไง วิธีการจับตัวแมงดาวันนี้
ไงรุดตรงน้ำนะ
เชื่องมือดีๆ ดิ
นี่ครับ เดี๋ยวบ่าวเล็บเพิ่นว่าเพิ่นเห็นแมงดาครับ เพิ่นสิพามาเอาแมงดาครับผมนี่ ที่เอาแมงดาครับ
นี่คือไข่แมงดาด้วยครับ
ได้ละ นี่ครับ โอ้ นี่ไข่แมงดาครับผมนี่ งมมันครับ งมหาแม่มันครับนี่ แบบนี้ สิได้บ่ ลุ้นกันครับ
นี่ครับ
ได้ยังละ โอ้
นี่ครับ แม่มันสิอยู่ในฮังไกลๆ ฮังมันครับ
มันสิเกาะนำต้นไม้ที่ว่ามันไข่ไว้เนาะ
ครับ
แม่นเนาะ เออ คือ เดี๋ยวมีตัวผู้อีกมั้งเนี่ย
มันโตก็สิมาอยู่ ตัวมันตื่น
เพื่อบ่เนี่ยเพื่อแก้ได้เอ้ย ตัวผู้น่ะ
มันสิอยู่ไกลๆ
เบิ่งไกลๆครับ เบิ่งไกลๆ
นี่ครับ
นี่ครับ แมงดาครับผม
สิอยู่เสียใต้น้ำนะครับ
ตอนนี้เฮาได้มาสามแต้มนะครับ แมงดาสามตัวแล้ว
มันสิอยู่เหนือน้ำประมาณปานนี้ มันสิอยู่ไกลๆ ดูมัน
โอเคครับ ได้มาสามตัวแล้วครับ เดี๋ยวเฮาค่อยไปเบิ่งนะครับ ว่าเฮาสรุปเฮาได้หลายปานใดครับ กินแถวนี้แหละ
โอเค สามโล
เบิ่งนะครับ
สามโลมีอยู่
นี่ครับ สรุปผลงานที่เฮาได้นะครับ แต่ว่าก็อยู่ใต้ผักบุ้งก็พอมีอยู่
เติมหนึ่งครับ
ได้แมงดาสามตัวนะครับผม แมงดาสามตัว แมงดาแล้วก็ไข่
ครับ ดึงตอนนึง
นั่นนะ
เจ้าไง
เต่ามานำตัวหนึ่ง เดี๋ยวเต่าไปปล่อย นี่ครับ แมงดากับไข่ครับนี่ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงสิเอาไว้ส่ำนี้นะครับผม ก็หากับพอได้กินอยู่มั้งนิดๆหน่อยๆ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงสิเอาไว้ส่ำนี้เนาะครับผม ก็เก็บของกลับบ้านแล้วครับผม เมื่อยแล้ว
ฝนสิตกครับ
ฝนก็สิตกเนาะ ครึมๆ แหน่จักหน่อย จะได้เกาซะหน่อยครับ สวัสดีครับ